It's not a game. It's a
ยินดีต้อนรับสู่ Jk Auto Review ช่องของคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกที่ละเอียด ซื่อสัตย์และอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์และรถยนต์ไฟฟ้า หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบในโลกของยานยนต์และต้องการติดตามข่าวสารอยู่เสมอ ที่นี่คือสถานที่ที่เหมาะสำหรับคุณ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปดูรายละเอียดของรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า อย่าง MG สี่ EV โดยเราจะพูดถึงทั้งสมรรถนะการออกแบบฟีเจอร์และสเปคต่างๆ เพื่อให้คุณสามารถตัดสินใจได้ว่า รถคันนี้เหมาะกับคุณหรือไม่ MG สี่ EV ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ดูสปอร์ตมากขึ้น เส้นสายภายนอกมีความโฉบเฉี่ยวและทันสมัย ด้านหน้ารถดูโดดเด่นเป็นรถที่ถูกออกแบบบนแพลตฟอร์ม Modular Scalable Platform ซึ่งเป็นโครงสร้างเฉพาะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าของ MG ทำให้รถมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำและการกระจายน้ำหนักที่สมดุล ส่งผลให้ควบคุมรถได้ดีและขับขี่ได้อย่างมั่นใจ MG สี่ EV มีตัวเลือกแบตเตอรี่หลายขนาดได้แก่ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง และ หกสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง แล้วแต่รุ่นรองรับการชาร์จเร็วและสามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ซึ่งถือว่าดีมากในกลุ่มรถประเภทเดียวกัน กำลังเครื่องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึงมากกว่า สองร้อย แรงม้าเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในประมาณ เจ็ดถึงแปด วินาทีขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือก ภายในห้องโดยสารมาในสไตล์มินิมอล ทันสมัยหน้าจอดิจิทัลลอยตัวพร้อมจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งนุ่มสบายพื้นที่เก็บของเพียงพอเหมาะทั้งกับการใช้งานประจำวันหรือเป็นรถครอบครัว และในรุ่นที่สูงกว่าจะมีระบบช่วยขับขี่ เช่นควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และกล้องรอบคันเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ จุดเด่นที่สำคัญของ MG สี่ EV คือความคุ้มค่าด้วยฟีเจอร์ที่ครบถ้วนสมรรถนะที่น่าพอใจและดีไซน์ที่ล้ำสมัยในราคาที่แข่งขันได้ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มใช้รถ อี วี หรือกำลังมองหาอัปเกรดจากรุ่นเก่า MG สี่ ก็นับว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามรีวิวข่าวสารและเปรียบเทียบรถรุ่นใหม่ๆเพิ่มเติมอย่าลืมกดติดตามช่อง Jk Auto Review เพื่อสนับสนุนเราในการนำเสนอคอนเทนต์คุณภาพแบบนี้ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้